ครับวันนี้กับเพื่อนสมาชิกอีกหนึ่งท่านครับเป็น acv41 เครื่อง 2.0 จะมีปัญหาหลักๆเลยก็คือรถสั่น ใส่เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ R จะสั่น โดยที่น้องเขารำคาญตรงจุด ช่วงตรงนี้ วันนี้ก็เลยมาแก้ไขโดยใช้ไฟล์ของ Wonder Remap เดี๋ยวลองสอบถามน้องเขาดูนะครับว่าเป็นไปได้ดั่งใจเขาไหมเป็นไงบ้างครับเรื่องอัตราการรอบเดินเบาที่เรา
ครับ อ่า
มีปัญหา
คือเบื้องต้นนะครับ มาด้วยอาการที่เวลาเข้า R หรือเข้าเกียร์ D อะไรเงี้ยรถมันจะมีอาการสั่นกระตุกนะครับ
ครับ
ซึ่งผมก็ได้ปรับแก้เครื่องยนต์มาแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังไม่หายพอดีมาเจอพี่เขานะครับทำคลิปอยู่ใน Facebook อะไรเงี้ยครับ
ครับ หยุด ครับ
ใช่ผมก็เลยศึกษาแล้วก็ลองโทรมาสอบถามพี่เขาดูแล้วก็ทดลองมาใช้บริการพี่เขาดูครับซึ่งอาการที่ผมเจอครับมันก็หายไป
ครับ ครับ
มันดีขึ้น
ครับ
นะครับส่วนแล้วก็เรื่องการเปลี่ยนเกียร์การออกตัว
ครับ
เบรกรอบเดินเบาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้น
ใช่ครับใช่ก็เป็นไปตามที่ผมต้องการ
ครับ
คือถูกใจครับถูกใจโอเคเลยครับ
นี่นะครับก็รถคันนี้ก็ติด OBD ที่วัดเป็นรอบน้องเขาก็ใช้จนเขาก็จับความรู้สึกตัวเองอ่ะใช่ไหมครับว่ารอบประมาณไหนที่มันสั่นจอดรถเข้าเกียร์
ครับ
D เกียร์ R แล้วมันสั่นนะครับพอหลังจาก
ครับ
เราเพิ่มเราก็สามารถเพิ่มรอบได้จริงใช่ไหมครับจากที่เราใช้เป็น
ใช่ครับใช่ครับ
OBD เป็นวัดเป็นตัวเลขกันเลย
ใช่ครับพี่
ครับ เนี่ยแหละครับก็ซึ่งบางที่เขาบอกว่า Camry รุ่นนี้ตั้งรอบเดินเบาไม่ได้เนี่ยครับก็ทำให้เห็นว่า เราสามารถปรับแต่งด้วยซอฟต์แวร์ได้เราทำที่ซอฟต์แวร์อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเนี่ยแหละครับก็ น้องเขาบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนขับรถเร็วแต่ว่าผมพอทดสอบเรื่องการสั่นผมพอใจแล้วตรงนี้ผมรู้สึกว่าแก้ปัญหาได้ตรงจุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกครับถูกต้องเลยครับ
ครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ไว้ใจ Wonder Remap นะครับ
ครับผมขอบคุณคร
ครับขอบคุณคัรับ
บ